เอาเปล่า
คุณคุณ
งัดยางแข่งกันดีกว่า
ได้หมดอะฮะ
นักบาสเก่า ยังไงยังไง
ยังไงเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ทำไมของผมคุณคุณคุณแพ้แล้ว
แล้วไงไม่เกี่ยวยังไม่รู้ผลเอาไงคุณเอาเปล่า
คุณแพ้ตั้งแต่คุณแพ้ตั้งแต่ก่อนแล้ว คุณคุณแพ้แต่ก่อนแล้ว
คิวได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้โถ
หยุดหยุด
อะไรเรา
นี่คือจะต่อยกันเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก็มาของศักดิ์ศรีไงศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
เออ มันใช่มันแพ้ไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราอย่ามาต่อยกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปงัดยางแข่งกันดีกว่า
นะ อ่าได้ได้ได้
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
เรายังไงเรายังไงเรายังไง
หมดอ่ะผมมันได้หมดอะครับ
อ่า
ได้หมดครับอ่าแล้วถ้าแพ้โดนอะไร
ถ้าแพ้อิบไว้ก่อนได้ไหม
มีอีฟไปด้วย
นะ
งัดยางนะ
งัดยาง
ไหวนะ
ทำไงทำทำไงทำไง
ได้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 
อ่ะเดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกวิธีทำโอเคปะ
โอเค งั้นเดี๋ยวสมายสอนก่อน
ยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก
ผมน้องสบายพี่บอกเลยนะพี่อะอดีตนักบาสเก่าของจริงอยู่แล้วครับผม
ผมมันไม่มีดีดอะไรเลยผมมันมีแต่ใจได้หมดอะฮะ
เดี๋ยวไปดูตอนงัดยางกันดีกว่าเนอะบางทีปากดีๆตอนนี้
ผมมาของจริง ผมมาของจริง
ปากดีๆตอนนี้อาจจะโดนเหล็กงัดยางดีดปากก็ได้ปากดีๆตอนนี้อาจจะโดนเหล็กงัดยางดีดปากก็ได้ ในเมื่อนะคะพี่ๆทั้งสองคนไม่เคยงัดยางเดี๋ยวสมายจะสาธิตให้ดูก่อนละกันเนาะ
โอเค
โอเคได้ค่ะ
มันจะยากสักแค่ไหนเชียวงัดยางเนี่ยโถ
ไอ้เดี๋ยวรู้เลย
เอ้ยจริง
เดี๋ยวรู้เลย
เอาเอางี้พี่นอนทำยังทำได้เลย
จริงปะ
เออ
แล้วเดี๋ยวให้เขานอนทำ
พี่คุกคี
เนาะเดี๋ยวให้เขานอนทำ
ได
ไม่แต่ว่าไม่เดี๋ยวมันไม่สูสีไงนั่ง
้
เอ้ย
ทำก็ได้
เก่งแล้วนี่เราอะ
เริ่ม
จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จะถูก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องเอาเอาออกก่อนป่ะหรือปล่อยปล่อยลมก่อน
ปล่อยลงก่อนก็ได้ปล่อยอะไรก่อนก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรปล่อยลมอ่ะ
ทุกคนตอนเราอธิบายไม่รู้เขาดูอยู่หรือเปล่านะหรือดูอะไรอยู่ไม่รู้นะ
อ๋อ
พิมพ์เข้าไปลึกๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โกงอ่ะ
เฮ้ยมึงทำ
คนโกงก็อย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ให้มันรู้สักบ้างต้องอย่างนี้
อ่า
หายใจออกเปล่า
ผมมาของจริง ใครปิดไฟ
เฉียบนะฮะ
ไม่เอาแล้วยางเยอะอะไรเนี่ยผมมาของจริง
เฉียบนะฮะ
ไปดีกว่า
เป็นคนคิดด้วยนะเป็นคนคิดด้วยนะ
ไม่น่าเลย ทำเองโดนเอง
เละ เห็นไหม
แข่งเอ้ย โดนทุกทีกู เมื่อไหร่กูจะไม่โดนวะ ฝากไว้ก่อนนะมึง ครั้งหน้ามึงเจอกูแน่
ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะคะ ที่ช่อง Channel จี๊ดจ๊าดด้วยนะจ๊ะ และเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันสบายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ไปเลย